เข้าตรงนี้แล้วก็กดค้างเราแล้วก็ ตรงเนี้ยถ้าสมมติเราจะเริ่มเปลี่ยนสายอ่ะขั้นตอนนี้คือมาเลือกตรงนี้
ครับ
เปลี่ยนคอมพอร์ต แล้วก็
เดี๋ยวสายมันจะ
ส่วนมากคือจะอันเนี้ยเสียบสายอันนี้มันจะ
มันจะขึ้นเลย
ขึ้นแล้วก็
ครับ
แล้วก็กด ค้างออกก็ตัดได้เลย
กดกดคัดตัวนี้นะครับ
ใช่แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็กดเยี่ยม
แล้วก็สั่งตัดได้เลย อ๋อ มันก็จะสั่งตัดเลย
ก็ตัดเลยใช่แต่ถ้าจะสลับไป ยู เอส บี ก็มาตรงนี้แล้วก็ เลือกเปลี่ยน Windows ใช่คือแค่ตรงนี้ทีเดียว
อืม ครับ
ใช่นะครับ
อ๋อ ครับ
ปกติมันจะขึ้นเป็นหน้านี้ใช่ไหมเราก็เข้ามาตรงนี้
ครับ ครับ
แล้วก็นี่ครับ
อืม อันนี้เป็น
ใช่ก็คือ
คือไอตัว Windows ตัวนี้เป็น เป็น เป็นแฟลชไดรฟ์
ใช่แล้วก็ถ้าเปลี่ยน
อ๋อคอม
อันแรกมันจะเปลี่ยนสาย
ครับอืม ครับ ครับ
ครับตอนนี้ผมเรียกให้เปลี่ยนสายได้ไว้ให้
ครับ
อ่าก็โอเค ในไม่